วันนี้นะคะจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเครื่องดนตรีไทยแต่ละประเภทนะคะ หนึ่ง. เครื่องดนตรีไทยประเภทดีด เป็นเครื่องดีดดนตรีที่ทำให้เกิดเสียงโดยใช้มือหรือไม้ดีดสายให้สั่นสะเทือน เช่น กระจับปี่ จะเข้ เครื่องดนตรีที่นิยมใช้ในวงเครื่องสายและวงปี่พาทย์ พิณน้ำเต้า สอง นะคะ ประเภทเครื่องสี เป็นเครื่องดนตรีที่ทำให้เกิดเสียงโดยใช้คันชักสีสายให้สั่นสะเทือน เช่น ซอด้วง ซออู้ ซอสามสายนะคะ ประเภทที่สาม เครื่องตี เป็นเครื่องดนตรีที่ทำให้เกิดเสียงโดยการตีด้วยมือ เช่น ระนาดเอก ระนาดทุ้ม ฆ้องวงใหญ่ ฆ้องวงเล็ก โทนลำมะนา กลองแขก กลองทัด ประเภทที่สี่นะคะ เป็นเครื่องดนตรีที่ทำให้เกิดเสียงโดยใช้การเป่าลมเข้าไป เช่น ขลุ่ยเพียงออ ขลุ่ยอู้ ปี่ใน ปี่นอก ปี่ชวา แคน ขอบคุณค่ะ